สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมารีวิวไม้ Astrox 77 ของ Yonex นะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องไม้ Astrox 77 ของ Yonex นะฮะ อันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะผม ไม้ตัวนี้มี 3 สี สีแดง สีเขียว สีฟ้า ไม้ตัวนี้น้ำหนัก 4U นะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ 4U 3U จะไม่ค่อยได้เห็นละ เหมือนไม่มีมั้งทางบริษัทอะจะมีแต่ 4U ไม้ตัวนี้ขึ้นได้ถึง 28 ปอนด์เป็นกิฟต์ G5 นะครับ ไม้ตัวนี้นักกีฬาเคยใช้เอาแบบประเทศไทยเลยนะ น้องเมย์รัชนกฮะก็เคยใช้ตัวนี้มาก่อนเนาะ ตัวนี้ผมจะบอกก่อนนะฮะ ไม้ตัวนี้ก้านกลางนะ หัวค่อนหนักแต่ไม่ถึงกันหนักอื้อเลยนะ หัวค่อนเฉยๆมันนิดนึงอะสำหรับผมที่ผมไปตีมาไม้ตัวนี้ถือว่าตีง่ายมาก ต่อไปเดี๋ยวไปวัดความ balance ของไม้นะฮะ ก็ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 84.5 กรัมนะครับ ก้านกลางหัวหนักประมาณ 300 นะฮะผม แล้วก็ค่า swing weight อยู่ที่ 86.5 นะครับ ก็ถือว่าไม้ค่อนตบนิดนึงนิดนึงนะไม่ถึงกับบุกจ๋าเลยนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมตีให้ดูกันเนาะ มาดูการตีของผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลูกตบ ก็ไม้ลูกตบนะสำหรับผมมันทำได้ดีนะฮะ ดีดีแบบดีมากๆเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักมาก แต่ว่ามันตบง่ายจนซะแบบ เฮ้ย เหมือนไม่ได้จับไม้อะไม่ได้อวยเลยแต่มันเหมือนไม่ได้จับไม้จริงๆ คือมันตบมันไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่าไหร่แล้วเป็นไม้ที่แบบสะบัดง่ายมากสำหรับลูกตบเนี่ย ผมให้ถึง A เลยนะ เพราะว่าลูกตบเนี่ยเขาทำได้แบบ มันจะกดก็ไม่กดมาก จะลอยก็ไม่ลอยมาก มันก็พอดีพอดีอ่ะ เพราะว่าไม้มันแบบก้านกลางแบบหัวก็ไม่ได้หนักมาก มันทำได้เท่านี้ผมถือว่าเฮ้ยโอเคเลยนะ ต่อไปลูกดาดฮะ ลูกดาดก็ทำได้ดีมากๆเลยฮะ เพราะว่าเหมือนแบบไม้มัน 4U อ่ะ และก้านมันไม่ได้แข็งอ่ะ ก้านไม่ได้อ่อนก้านกลางๆ มันก็ทำให้แบบเราตีสบายมาก ดาดสบายสบายมาก แต่ว่าถามว่าดาดแรงไหม ไม่ได้แรงนะ แต่ก็ไม่ได้ช้านะ แต่ดาดสบายมาก ตัวเนี้ยการดาดอ่ะผมก็ให้ A เหมือนกัน ส่วนลูกเซฟอ่ะ มันก็ง่ายมาก เพราะว่าลูกเซฟผมอ่ะ ปกติผมใช้หัวหนักใช่ปะหัวหนักก้านแข็ง พอมาใช้ตัวเนี้ย หัวค่อนหนัก ก้านกลาง พอเซฟอ่ะมันเซฟได้ง่ายซะแบบ เอ้ยตีง่ายขึ้นเยอะเลยตีง่ายกว่าไม้เก่าขึ้นเยอะเลย แต่ว่ามันก็ใช้แรงไม่ใช้แรงฮะ แต่ว่ามันก็เซฟง่ายแบบตีง่ายลูกเซฟผมก็ให้ A เลยนะ ส่วนไม้ตัวเนี้ยเหมาะกับผู้เล่นแนวไหน เอาจริงๆสำหรับผม ตัวเนี้ยเล่นได้ทุกแนว คือหน้าหลังซ้ายขวา ไฟแดงไฟดำได้หมด ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันตีง่ายอ่ะ มันตีง่ายจนแบบ ผมคิดถึงไม้ยี่ห้อหนึ่งเลยนะ Victor Jet Speed 12 อารมณ์คล้ายๆกันเลยฮะ ตีคล้ายๆกันเลย แต่ตัวนั้นมันจะมี free claw แต่ตัวนี้ไม่ได้มี free claw ตัวเนี้ย ราคา 3,345 บาท ถือว่าเป็นไม้ญี่ปุ่นที่ราคาไม่แพงกลางๆ แล้วตัวเนี้ยราคาดีมาก ผมว่าราคาดีมาก ถ้าใครจะเล่น Yonex นะ ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกของคุณได้ ซื้อมาโอกาสขายต่อผมว่าน้อย เพราะว่าไม้มันตีได้เข้ากับ ทุกระดับมือนะสำหรับผมนะ เพราะว่ามันตีง่ายมาก มันไม่จำเป็นต้องใช้แรงเยอะ ไม่จำเป็นต้องแบบเสียดายตังค์ถ้าหักอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเอ้ยราคากลางๆ มันก็พอรับไหวเนาะ โอเค ก็วันนี้สำหรับการรีวิวก็ขอขอบคุณมากครับผม
ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe กด See First เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ
สำหรับใครอยากสนับสนุนนะฮะ ก็สามารถซื้อสินค้าได้ที่ เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็ทิ้งเว็บไซต์ร้านสำหรับดูสินค้าในร้านนะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ แล้วก็สามารถเพื่อนๆสามารถซื้อใน Shopee ได้นะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ ร้านเปิดทุกวันนะครับผม ร้านอยู่ที่รามอินทรา 31 แยก 6 ร้านกับป้ายแยก 6 ติดกันเลยฮะ อยู่ในซอยฟุตแลนด์เนาะ ก็ใครจะเข้ามาก็เป็นไปได้ก็อยากให้โทรมาก่อนหรือว่าทักมาก่อนก็ได้ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม